แนวทางวันที่ 1 สิงหาคม 2568 เปิดตลับเลขให้เลขเด่น 3 ตัว ได้แก่ 9 5 1 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 93 98 95 50 56 51 14 17 อาจาย์บัวขำให้เลขเด่น 3 ตัว ได้แก่ 3 8 0 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 32 35 39 84 86 87 01 04 06 ทีเด็ดจากริมโขงให้เลขเด่น 4 ตัว ได้แก่ 2 7 9 6 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่ 21 24 28 71 74 78 91 94 98 และ 61 64 68 เลขซองรวยทรัพย์ให้เลขเด่นบนได้แก่เลข 4 จับคู่เลข 3 ตัว ได้แก่เลข 854 246 340 194 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่เลข 43 49 64 84 ให้เลขเด่นล่าง ได้แก่เลข 2 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่เลข 25 27 12 02 เลขเซียนอูให้เลขเด่น 3 ชุด ชุดที่ 1 ได้แก่เลข 6 จับคู่เลขชุด 2 ตัว ได้แก่เลข 60 63 56 76 ชุดที่ 2 ได้แก่เลข 9 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่เลข 91 98 39 79 ชุดที่ 3 ได้แก่เลข 4 จับคู่เลข 2 ตัว ได้แก่เลข 42 47 24 04 เลขเซียนยอดให้เลขเด่นเลขท้าย 3 ตัว ได้แก่เลข 6 8 และ 5 คุณพระช่วยให้เลขเด่นได้แก่เลข 2 4 5 8 และ 9 เลขมังกรเมรัยให้เลขเด่น2ชุด ชุดที่ 1 ได้แก่เลข 0 และ 7 จับคู่เลข2ตัว ได้แก่เลข 02 03 04 05 08 72 73 74 75 และ 78 ชุดที่ 2 ได้แก่เลข 1 และ 9 จับคู่เลข2ตัว ได้แก่เลข 12 13 14 15 18 92 93 94 95 และ 98 และสุดท้ายเซียนมาตามนัดให้เลขเด่นแม่นล่าง ได้แก่เลข 3 ขอให้ทุกท่านโชคดี เป็นเศรษฐีในงวดต่อไป